เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ Seven Days to Die กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมว่าจะไปรับ quest ที่นู่นนะฮะที่ในเมืองนะฮะในทะเลทรายนั่นแหละแล้วจู่ๆตาผมมันมาสะดุดไอ้ที่ตรงนี้นะฮะมันผล map พอดีเนี่ย เออผมเห็นมันตอนแรกนึกว่าจะเป็นทะเลสาบหรืออะไรนะฮะแต่มันรู้สึกว่าข้างล่างน่าจะเป็นเมืองนะฮะถ้าอยู่ใต้ดินอ่ะอ่าฮะ เออ quest เอาไว้ทีหลังนะฮะตอนแรกว่าจะไป ไล่ quest แล้วก็เก็บเวลอ่าพอดีฮะเอาไอ้ เอ็ม หกสิบ มาพอดีนะครับเราจะไปลุย quest กับ เอ็ม หกสิบ กันโอเค แต่ไม่ได้เอา magazine แต่งมาฮะไม่จุจุได้จุได้เท่าไหร่ โอ้ เอ็ม หกสิบ ทำไมจุได้ห้าสิบอ่ะโอ้โห ไม่ชมไม่สมชื่อเลยนะ เอ็ม หกสิบ จุได้ห้าสิบเนี่ย อ่าแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ต
My senses have picked up something.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว เสียงโอโจโอโจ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  โอ้โห ดึงลงมาเอง อ่ะตอนนี้ผมจะเก็บไอ้ auto shotgun ไปแล้วนะเพราะโอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ มัวแต่พูด อะไรหมูซอมบี้ อ๋อซอมบี้ในน้ำก็มีอ่ะตอนนี้ผมเก็บ auto shotgun ไปเป็นที่เรียบร้อยนะขี้เกียจเล่นมาแล้วนะเบื่อ <laughs> มันแรงอยู่แต่มันเบื่อนะฮะ ก็เลยเอาเอา เอ็ม หกสิบ มาถึงจะเวลหนึ่งก็ช่างเถอะนะตอนแรกกะว่าจะ craft มาลุย quest แล้วแหละแต่เออ ขี้เกียจ craft มารอให้เป็นเวลห้าก่อนดีเราค่อย craft นะ ตอนแรกกะว่าจะเก็บเวลแล้วก็ไป craft อ่ะไม่เอาฮะเอามาลุยเลย แล้วก็กระสุนที่เอามาครับ พันสามครับบอกเลย ใครหน้าไหนก็ไม่กลัวเอาเด้อ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาพวก เอ เค หรือไอ เอ็ม โฟร์ นี้มาเปลืองช่องทำไมก็ไม่รู้นะฮะ มาดิครับ รู้จักเป้า เอ็ม หกสิบ อะปืนในตำนานเลยนะนี่ ขี่มาก็เอาของสักนิดหน่อยก็ยังดี เฮ้ยหมวกหมวก เอามาเฉยฮะ <laughs> เอาไว้ขายไว้ขาย โอ้มีโลงศพด้วยเหมือง
Incoming enemies, prepare for conflict.
อ๋อ โคตรแรงนะ เอ็ม หกสิบ นี่แค่เวลหนึ่งอะ เออเท่าแบบเวลห้าหรือเวลตันเวลหกนี่คือบอกเลยว่า หมดจัดรัสเซียเลยนี่ แล้วเสียงซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ย เราไม่ได้มาทำ quest อะเรามาสำรวจเหมือง เฮ้ยอ๋อนึกว่าเป็นที่ supply <laughs> ตกใจนึกว่าเข้ามาแล้วก็แบบเจอเลยอันนี้ก็ไม่เอานะ supply มันเจอง่ายเกินเดี๋ยวนี้เราไม่ชอบเราต้องแบบ เสียงตายเปล่า <laughs> เฮ้ยซอมบี้ร้อง อยู่ไหนเราเนี่ย ไปฮะลุย ตรงนี้แหละ อาจารย์จ้าจ้า ตี Reload ก่อน reload ก่อนมา reload ช้า เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันมันเป็นน้ำหรือมันเป็นอะไร อย่าบอกนะให้ดำน้ำลงไป อ๋อผมว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วคือมันจะเป็นน้ำก็ไม่ใช่ จะไม่เป็นน้ำก็ไม่เชิงโอเค โอ้มีไก่ด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย อ่ามันคืออะไรกันแน่ มันเป็นเหมืองหรืออะไรนี่ โอเคครับมันเป็นเหมือง เหมืองแต่เหมืองไม่ใหญ่โอ้โหอุตส่าห์แบบเอออุตส่าห์อัดคลิปลงแท้ๆอุตส่าห์แบบ เออสะดุดตาฮะแล้วก็แบบลงมาอัดคลิปเลยฮะตอนแรกกะว่าจะเป็นเมืองใหญ่ <laughs> มันไม่ใช่เออโกหกกันแบบนี้เลยเลย โอเคหารา quest ดีกว่า quest อยู่ในเมืองนะฮะไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้ผม เคยมาไหม โอเคครับไอ้ตรงนี้เป็นเอ้ยโลกดีดีดีอุ้ย
Incoming enemies, prepare for conflict.
ลงมาปุ๊บก็เจอสปีดแป๊บ โอเคตรงนี้คือเราเคยมาแล้วนะ มาแล้วใครเขียครับรองอาวุธใหม่พอดีโอเค ไม่ใหม่หรอกนะได้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้เป็น <laughs> เออ แรงใช้ได้ครับเวลหนึ่ง โอเคไปรับ quest เลยนี่จะเป็น quest เคลียร์ซอมบี้ใน ตึกที่โคตรสูงเลย เก็บไปแบบด่วนเฮ้ยเอาไอ้ของพวกนี้ เอาไม่ได้เก็บเหรอเนี่ยโอ้น่าจะประมาณเอ่อ ที่เคยตายไปแล้วไม่ได้เก็บโอ้มันยังเหลืออยู่ วอสโคตรโหด โอเครับไปอ้าวบล็อกหายปุ๊บเลย รับปั๊บบล็อกหายปุ๊บ โอเคฮะจำได้ว่าซอมบี้มันจะอยู่ประมาณนี้ มันได้อยู่ช่องนี้อ่า ซอมบี้เยอะฮะตรงนี้จำได้ประสบการณ์ล้วนๆ เดี๋ยว ทำไมเงียบแปลกๆ ให้สกิดก่อนป่ะ อืม
I've got a bad feeling about this.
มาดิฮะโอ้โห จุดแดงเพียบเลยมาดิร้อยนัดอะจับเป้าโอ้ ห้าสิบไม่ใช่ร้อยโอ้โห เอาดิครับ มาดิครับ โอ้โหยิงขนาดนี้ยังตกได้ ว้าเอายังไม่หมดยังไม่หมด โอเคเอายังไม่ยังยังยังอีก ยังไม่โอใช่ป่ะ อุ้ยยังไม่โอใช่ป่ะฮะยังไม่โอเคใช่ไหมฮะโอ้โหลงไปซะขนาดนี้ฮะ โอเคกระสุนพันนัดนี่คือแบบใช้มันแบบโอ้ให้หมดเลยนะฮะ เรามาเคลียร์ซอมบี้ฮะเราไม่สนใจของหรอก ยำใจนี่เฉยนะฮะ เคลียร์หมดโอเคชั้นบน จำได้ว่าเราจะขึ้นชั้นบนแล้วก็ลงชั้นล่าง นะถ้าจำไม่ผิด เปลี่ยนอาวุธดีกว่า เฮ้ยไอ้ตบ เดี๋ยวอาวุธพวกนี้เดี๋ยวมันน้อยใจนะฮะ โอ้โหมาบานเลยฮะ ว้ากระเป๋าแถมมาด้วยโอเค ได้ของอยู่ได้ของอยู่
Incoming enemies, prepare for conflict.
วัดดี อุ้ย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 อ๋อจ้าจ้าจ้า เฮ้ยหมาโอ้ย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  เอาดิเอาดิเจอของแต่งฉันไปไหม ว้า อะไรอะไรตีอะไรเอ้ยเห็นนกเห็นนกแป๊บ ว้า ยังไม่ตายอีก โอเคครับคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เอ่อไอ้มอส เฮ้ยเอ้าผมจะพูด ให้พูดก่อนดิเฮ้ย โอเคก็ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้มอสไอ้ magazine แต่งเลยนะฮะเออเสียดายมากแล้ว magazine แต่งนี่ผมคือมันไม่เจอเลยนะนอกจาก ได้ตั้งแต่นู้นนะฮะคือได้นั้นเดียวนะฮะ ก็คือไม่ได้เลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรไม่สบ ชะตากับ magazine แต่งเลย โอเคได้ของนี้มา เราน่าจะลงไปทางไหนทางนี้เหรอ อันแน่อันแน่วิ่งไปไหนพี่ เฮ้ยเดี๋ยวมือปืนนี้ไม่ไม่แม่นซะเลยเว้ย <laughs> ใกล้จะพังแล้วอีกด้วย เฮ้ยชิบหายแล้วสี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเรายังเคลียร์ซอมบี้ไม่หมดเลย อยู่ไหนกันหมดฮะอยู่ไหนกันหมด ไม่เอาไว้เอามาทำไม ว่านหางโยเคะเก็บไปก่อน ลงทางไหนวะเนี่ย ไล่ลงทางนี้นะ โอ้ยจู จูอู้ขาหักอุ้ยไม่หักไม่หัก เย็ดแค่โอ้โห โดดลงมาเลยตอนนี้วะเนี่ย มีทางรัดเข้าให้ไหมฮะ โอ้โห เฮ้ย ตีนโคตรเยอะเลยตรงนี้ โอ้ยอะไรนี่โอ้ยยา โอ้ยเอาเจอเจอเจอ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ใจเย็นๆโอ้โหแค่นั้นหมาก็หมาเอา What the hell โอ้มาเป็นหมู่คณะเลยหรือไงครับเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ตาย เฮ้ยยังไม่ได้เกียร์ซอมบี้ข้างบนเลยข้างล่างมันมาเป็นฝูงเลย เฮ้ยไม่ใช่วันแดงเดือดนะฮะนี่ เฮ้ยปืนพัง เดี๋ยวขอเข้าไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยตีตรงนี้ อุ้ย ไอ้นั่น เอา reload อีก ชิบหายวิ่งสิฮะ โอ้ยมาทำ quest มาทำอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวรู้สึกว่า เออ quest ไม่ให้ลงมาข้างล่างนี้ว่ะจำได้ตรงนี้ ก็แก๊กกว่าพร้อมฮะพร้อมลั่นอ่ะ แล้วก็นั่นแน่เขาให้เราลงไปชั้นล่าง มันมีชั้นใต้ดินอยู่ตรงนี้จำได้ ไปฮะไปหั่นกระสุนกันข้างล่าง
Incoming enemies, prepare for conflict.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกมันจะเยอะกว่าทุกทีแฮะ หรือมันอยู่นานยิ่งเบอร์ยิ่งอยู่นานยิ่งแบบ เจ็บนานโอ้โห เยอะฮะอุ้ยไม่ได้ระเบิดว่ะอ้ายมันมาเป็นร้อยเลย โอ้โจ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  ปิดประตู reload reload อุ้ยไอ้นี่ก็จะพังอีก เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้การ เดี๋ยวโอ้มีทางนี้ที่ไรไหมเนี่ย ตายนะฮะเนี่ยโอ้โห โอ้ยเยอะจัด เช่ เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่ละมั้งเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว หลบปีหลบแป๊บโอ้โห อ๋อมันไม่ใช่อย่างที่พูดเลย ข้างหลังก็มา โอ้เอาหน่อยเออเฮ้ยปืนพังไหมเนี่ยยังยังครับทีโฟยังอยู่ทีโฟยังอยู่ไอตัวนี้ก็มาเอา อ๋อเดี๋ยวกี่ตัวโอ้โหพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ ไม่สนหรอกข่าวดีอะ โอ้ <laughs> เฮ้ยบอกเลยนะเดือดว่ะ มันจะเดือดไปไหน คือถ้า auto shotgun มานี่ผมน่าจะตาย <laughs> คือมันยิงช้าไง อ๋อนั่นคือตอนนี้ติดเชื้อด้วย โอ้โหตัวนี้ไม่กล้าใช้เลยกลัวมันพังเวลายิง เฮ้ยเจ้ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวที่ดามขามา ด้วยไหมเนี่ย
Great to see you, Master.
ไม่มีฮะ มียาแก้เชื้ออยู่ ที่ดำ ดำแขนไม่มีอ่ะ ถ้าจะทำก็ทำได้นะแต่ขี้เกียจ ตรงนี้ยังไม่อ่านนี่ยังไม่อ่านโอเคอ่านไป จำได้ว่าไอ้นั้นมันจะอยู่ เดี๋ยว supply อยู่ไหนฮะ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เคลียร์อีก เหลือตรงไหนอีกวะเนี่ย โอเคกล่องใหญ่กล่องเลเวลห้าครับ quest เอาดอกเดียวได้ฮะโอเค สุนไม้พวกนี้เก็บไป อันนี้ไม่เอาได้เดียว เคลียร์ฮะเฮ้ยเดี๋ยว กล่องสมุดกล่องสมุด สมุดครับแล้วถึงเอาฮะ อ๋อได้แล้วทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่อ่านโอเคอ่านไปเรียบร้อยฮะไป เอาละคือจะบอกว่าตอนนี้ quest ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมยังไม่กลับไปส่ง quest นะคือเห็นสถานที่ที่หนึ่งที่มันแปลกหูแปลกตานะฮะคือที่นี่แบบ มีสถานที่ที่ผมยังไม่ไปดูแบบเยอะแยะเลยนะฮะนี่คือที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นโบสถ์นะฮะ เออบอกเลยว่าเราต้องไปดูนะฮะแต่เมืองนี้แบบมีสถานที่ที่ผมยังไม่คุ้นหูคุ้นตาเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคผมว่า อีกสักพักผมคงได้มาที่นี่แน่นอนนะฮะถึงจะไม่รับ quest ก็ช่างเถอะนะมาดูก็ยังดีสำรวจนะฮะแล้วที่นี่มันมีโรงงานผลิตปืนด้วยนะฮะเออแล้วก็ตรงนู้นก็ยังไม่ได้ดูด้วย อ๋ออย่างนี้มันต้องดูฮะ ไปฮะอันนี้คือเป็นโบสถ์ร้างวะ อ๋อ เงียบกริบฮะ ไม่มีอะไรเลย
My senses have picked up something.
ไม่น่า ไม่น่าจะมีชั้นใต้ดินนะฮะแล้วก็ น่าจะมีแค่ข้างบนไม่มีชั้นใต้ดินหรอก ไม่เนี่ยฮะไม่เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ โอ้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  มาต้อนรับเรือ อือฮะ นี่ สรุปว่าตัวนี้น่าเป็นสถานที่แบบ สถานที่ต้องห้ามเฉยๆ เป็นสถานที่ให้เข้ามาดูและเยี่ยมชมเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรแบบหูแปลกตาไปมากกว่านี้ เมื่อกี้มันมีสะพานอยู่ข้างบนด้วยไง จะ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 โอ๊ยอย่าตกอย่าตก อ่า มีฮะมีชั้นบนมีชั้นบน เฮ้ยมันจะพังลงไปไหมเนี่ย ทำไรพี่ นั่งสมาธิเหรอ โอเคตรงนี้น่าจะไปต่อไม่ได้นะ ผมน่าจะขึ้นไปทางนี้อ่ะโอเคไป ดูกันว่าในโบสถ์นี้มีอะไรให้เรา โบสถ์ไม่มีชั้นใต้ดินก็ให้ปีนขึ้นข้างบนเลย โอ้โห โพสุอุ้ย ไหน
Incoming enemies, prepare for conflict.
อยู่ไหน อย่ามาไอ้เจ้านกบ้า สองตัวเหรอ โอเคเอ้ยอ่ะอ่ะเห็นแล้ว supply หนึ่งกล่อง อ๋อนั่นแน่นี่ก็ขึ้นได้ฮะ ว่านี่อีกกล่องเอ้ยข้างบนก็ขึ้นได้แล้วก็มี ไอ้เนี่ยอ่า กระเป๋าอาวุธนะฮะแต่ไม่รู้จะมีอาวุธไหม ดูกล่องที่ได้สิ โอเคจะร่วงตายก็พอ <laughs> แล้วตรงนั้นจะขึ้นยังไงอ่ะ นี่มันต้องแหกกฎนะฮะ อันนี้ เอาจริงทำบล็อกขึ้นไปก็ได้นะ เอาติดหัว อือแค่นี้ก็ติด โอเคฮะ ชั้นบน ตีละครั้งสิ เป้งเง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 ียบกิ๊บ <laughs> เจ้าเจ้าไม่มีอะไรอยู่ยั้งเราได้นะ เราคือผู้ที่แหกกฎทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ไม่มีอะไรเลย ผมว่าเราน่าจะเดินไปบนหลังคามากกว่า หรือลงไปข้างล่างหรือไปตรงนี้ มันมีทางไปไหมเนี่ย ไม่มีฮะโอเค เดินไปนี้ก็ได้วิ ใครแคร่ใครแคร่ ซัพพลายอีกหนึ่งกล่องอ่าอยู่ตรงนู้นฮะ แล้วใครมันจะเปลี่ยวได้วะนั้น <laughs> เฮ้ย ทำให้มันเอาได้ง่ายกว่านี้ไม่ได้หรือ อ๋อทำง่ายมันก็ไม่สนุกสิ เอ้ย เป็นอาหารเฉยๆนะไม่เอาดีกว่า สรุปแล้วไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยใช่ปะ หรือหรือไอ้ตึกตรงนั้นจะมี อันนั้นแน่อ่ามีแอบมีแอบ กระสุน ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเพราะ ไม่มีอะไรอ่ะซอมบี้ก็ไม่มีนะ ว่าไอ้ตรงนี้น่าสงสัยไอ้ตึกข้างๆกันอ่ะโอเค ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย ไอ้นี่เป็นบ้านเหรอ นึกว่าสถานที่ข้างๆโบสถ์อ่าใช่ใช่ ข้างบนนะข้างบนโอ้ยจ้าจ้าจ้า ไอ้เจ้าหมาบ้า ข้างบนมีใครอยู่ไหมฮะ สวัสดี เปิดประตูให้ มีแต่เสียงฮะไม่ได้ยินไม่มีตัวอะไรอ๋อนี่ไง เอาละครับก็สำหรับ Seven Days to Die ใน part part นี้นะฮะตอนแรกก็ว่าจะไปลงเหมืองแบบเออไปลุ้นนะฮะว่าเมืองมันจะมีอะไรแบบตื่นเต้นที่ได้ลงไปแป๊บเดียวเมืองสั้น นิดเดียวเออว่ายน้ำออกมาเจอเลยนะครับก็โอเคครับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรหรือใช้วุธอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ